เงินนี้ของข้า ผมกับไอ้นบเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆ เรียนที่เดียวกัน บ้านก็อยู่ใกล้ๆกัน ความสนิทสนมของเราสองคนมีมากมาย จนแทบจะกลายเป็นพี่น้องกันก็ว่าได้ เห็นไอ้นบที่ไหนก็มีผมที่นั่น เพื่อนๆในกลุ่มรู้ดีว่า ผมกับไอ้นบเป็นอะไรที่แยกจากกันไม่ค่อยออก นั่นคือช่วงเวลาที่ดีช่วงหนึ่ง ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังรู้สึกถึงความสนิทสนมเหมือนเดิม เหมือนกับที่เคยเป็นมาแต่ครั้งก่อน ถึงมันจะเป็นเพียงความหลังไปแล้วก็ตามที เพราะว่าทุกวันนี้ไอ้นบเพื่อนผม หรือจะเรียกให้เหมาะสมน่าจะเรียกว่าหลวงพี่นบเสียมากกว่า เพราะนบเพื่อนสนิทของผม ได้บวชเรียนและเกิดซึ้งในรสพระธรรมไปเสียแล้ว เรียกว่าบวชมาหลายพรรษาแล้ว ยังไม่มีท่าทีที่จะสึกแต่อย่างใด เรื่องของเรื่องที่ไอ้นบเพื่อนผมมันต้องบวชจนไม่สึกนั้น ก็มีสาเหตุที่จะพูดถึงตรงนี้แหละ เมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นผมกับไอ้นบกำลังโต กำลังห้าว วัยกำลังคึกคะนอง ในช่วงอายุประมาณ สิบแปดสิบเก้า ปี เรียกว่ากำลังโตเป็นหนุ่มเต็มตัวก็ว่าได้ เราสองคนเกิดในชุมชน ย่านที่ดูจะไม่เป็นที่น่าพิสมัยมากนัก ด้วยความจนความลำบาก บวกกับความเป็นอยู่ที่รู้สึกว่า การเป็นคนจนนั้นมันช่างลำบากยากเย็นเสียจริงๆ ผมเองก็รู้สึกน้อยใจในโชคชะตาของเราที่เกิดมาจนมาลำบาก แต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ในความเป็นจริง ด้วยความจนคนในครอบครัวของผมก็ปากกัดตีนถีบเอาตัวรอด ผมเองก็โตเป็นหนุ่มแล้ว ก็เริ่มรู้สึกอยากหาเงิน อยากช่วยเหลือทางบ้านบ้าง ไม่อยากที่จะแบมือขอเงินพ่อกับแม่ ซึ่งพอดีกับตอนที่ไอ้นบเพื่อนของผมมันเริ่มมีช่องทางที่จะหาเงินเข้ากระเป๋า ตอนแรกผมก็แปลกใจเหมือนกัน ว่าทำไมนะ ไอ้นบมันถึงมีเงินและมีรายได้ ทั้งๆที่ฐานะทางบ้านของมัน ก็ไม่ต่างกันกับฐานะบ้านผมเท่าไรนัก พอเริ่มรู้ความจริงจากปากของมัน ผมก็เริ่มมีความรู้สึกที่ไม่สู้ดีนัก ค่อยๆบอก ค่อยๆเตือน กับไอ้นบถึงเรื่องเงินทองที่มันหามาได้ อย่างไม่ถูกต้องนัก ใช่ ไอ้นบมันเป็นเด็กเดินของผิดกฎหมาย ผมไม่อยากพูดถึงว่า ไอ้ที่มันทำน่ะเลวร้ายขนาดไหน เพียงแต่รู้ว่าสิ่งที่มันทำลงไปน่ะไม่ดีเลยแน่นอน ไม่ว่าจะในสังคมหรือในแง่ของกฎหมาย ถึงผมอยากจะมีเงินมีรายได้จนตัวสั่น แต่ก็ไม่คิดต่ำๆ คิดแย่ๆ อย่างที่ไอ้นบเพื่อนของผมมันตัดสินใจทำอยู่ การที่มันตัดสินใจในเรื่องนี้แล้วก็ เพราะว่ามันเริ่มติดยาเสพติดนั่นเอง นี่เป็นเหตุผลใหญ่ที่ทำให้ไอ้นบเพื่อนผมเปลี่ยนแปลงไปมากทีเดียว เมื่อทุกอย่างเดินเข้าสู่ความเลวร้ายในสายตาของผม ไอ้นบยังคงเป็นเพื่อนสนิทที่ผมรักและเป็นห่วงมันเสมอ เพียงแต่ช่วงเวลานั้นดูเหมือนว่ามันจะเดินออกจากทางที่ควรจะเป็น ผมพยายามบอก พยายามเตือน และหาทางที่จะแก้ไขในชีวิตของมัน แต่มันก็เถียงเถียงไปตามเรื่อง ผมรู้ดีว่าไอ้นบมันเป็นคนหัวแข็ง ไม่เคยเชื่อใครง่ายๆ ถึงอย่างไรก็ตาม มันก็ต้องฟังผมในสักวันหนึ่ง เพราะเรื่องราวที่มันทำอยู่นั้น มันไม่ใช่เรื่องดีงาม เมื่อผมพยายามทำทุกอย่าง พยายามหาทางออกให้มัน ด้วยการให้เวลามาอยู่กับมันมากขึ้น แล้วก็พยายามห้ามไม่ให้เสพยา ซึ่งมันก็ได้ผลบ้าง ไม่ได้ผลบ้าง แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านั้น การที่ไอ้นบมันเดินทางผิด ผมรู้ว่ามันน่าจากมาจากรุ่นพี่คนหนึ่ง ที่ชื่อพี่เชษฐ์ พี่เชษฐ์เป็นรุ่นพี่ ท่าทางออกจะเป็นนักเลงหน่อยๆ การที่ไอ้นบคบหาพี่เชษฐ์นี่เอง ทำให้มันเปลี่ยนไป พี่เชษฐ์มักจะหาเรื่องชวนไอ้นบไปนั่นมานี่ไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ แล้วลงท้ายมันก็เสพยา เพราะพี่เขาให้ลอง ผมเองพี่เขาก็บอกว่าสนใจไหม อยากจะลองบ้างไหม แต่ผมปฏิเสธ เพราะไม่มีความอยากรู้อยากลองอะไร รู้ๆอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดี เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว จะไปริลองทำไม คืนนั้น ผมไปกับไอ้นบ โดยที่มีพี่เชษฐ์อยู่ด้วย พี่เชษฐ์เพื่อนไอ้นบ ท่าทางจะเมาเมา คงเมาทั้งเหล้าเมาทั้งยา อะไรทำนองนั้น เส้นทางที่จะกลับบ้านต้องผ่านหลังวัด ผมรู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนๆเมื่อพิเชษเพื่อนรุ่นพี่เอ่ยปากชวนไอ้นบกับผมแวะเข้าไปที่โกดังเก็บศพ ตอนแรกผมคิดว่าแกคงนึกอยากเข้าไปกราบไหว้สุสานในโกดังเก็บศพ ทางหลังวัดอะไรทำนองนั้น ผมก็เลยเดินตามหลังไป ด้วยความรู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนๆอยู่บ้าง แต่ก็อย่างว่าแหละ ผมน่ะเป็นคนปอดแหกอยู่แล้วในเรื่องผีผีสางสาง เป็นคนค่อนข้างจะกลัวผีเอามากๆซะด้วย ทั้งๆที่ก็ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นว่าผีน่ะมีจริงหรือเปล่า พอเดินเข้าไปทางด้านหลังโกดังเก็บศพที่ป่าช้า บรรยากาศในยามดึกแบบนี้มันทำเอาผมรู้สึกกลัวๆยิ่งมองผ่านไปรอบๆบริเวณนั้นมันก็พอจะมีต้นไม้น้อยใหญ่ที่ให้ร่มเงา และความน่าวังเวงอยู่ไม่น้อย ในยามที่มีสายลมพัดผ่านไปมา มีลมเย็นมากระทบร่างทำเอาผมรู้สึกหนาวเย็นเล่นเอาขนลุกขนพองอยู่เหมือนกันเรียกว่าแค่มายืนอยู่เฉยๆแถวแถวโกดังเก็บศพมันก็ถึงกับขนหัวลุกไปเสียแล้ว ผมซึ่งต่างกับพี่เชษฐ์ ดูท่าทางของแกสนใจโกดังเก็บศพ เหมือนว่าแกจะไปตามหาศพของใครอย่างนั้น เล่นเอาผมสยองแทนแกก็ว่าได้ ไอ้นบ เอ็งเอานี่มาถือไว้ พี่เชษฐ์ขยับกระบอกไฟฉายขนาดเล็กๆส่งให้ไอ้นบ เมื่อแกจดจดจ้องจ้องมองดูโลงศพที่อยู่ในโกดังเก็บศพ ผมถึงกับผงะ เมื่อพิเชษล้วงเอาแท่งเหล็กที่เป็นไขควงปากแบนๆขนาดใหญ่ออกมาแล้ว แล้วทำท่าทางอย่างคล่องตัว แกเอาไขควงปากแบนตัวใหญ่พยายามงัดแงะร่องรอยแยกที่ปากฝาโลงให้เปิดออกให้ได้ พี่พี่พี่จะทำอะไรกันน่ะพี่เชษฐ์ ผมร้องเสียงหลงด้วยความหวาดกลัว เพราะสิ่งที่เห็นนั้นไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ ที่จู่ๆกลางดึกกลางค่ำกลางคืนอย่างนี้มางัดโลงศพมาเปิดโลงศพแบบนี้ เฉยๆเถอะนะไอ้นบ เอ็งบอกเพื่อนเองให้เงียบๆให้ออกไปดูต้นทางเอาไว้ เอ็งกับข้าลุยกันสองคนก็พอโว้ย ผมนิ่งสงบปาก เมื่อพิเชษหันมามองหน้าพร้อมทำหน้าไม่พอใจ และไม่ได้ตอบด้วยว่าแกกำลังงัดฝาโลงศพทำอะไรกัน ผมยืนนิ่งไม่กล้าที่จะพูดจาอะไรอีกนอกจากสงบปากสงบคำ ยืนดูอยู่ห่างๆเสียงงัดแงะฝาโลงเริ่มดังขึ้น บานฝาโลงศพเริ่มค่อยๆเปิดอ้าออกมาอย่างช้าๆ ผมรู้สึกได้ถึงกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่มันโชยมาเตะจมูก เล่นเอาผมถึงกับขยับเดินห่างออกมา เพื่อหลบกลิ่นที่ชวนให้คลื่นเหียนอาเจียน อย่างยากเย็น เอาโว้ยไอ้นบงานนี้ใช้ได้โว้ยไม่เลวเลยทีเดียว ฉายไฟดีๆไอ้นบ ท่าทางของพี่เชษจะสนใจข้าวของในโลงศพที่เป็นของมีค่าเสียงของไอ้นบที่ดูจะชื่นชมอยู่บ้างกับของมีค่าที่ได้จากศพ ผมเริ่มรู้สึกสังเวชพวกเรายากจนหมดหนทางที่จะหาเงินกันแล้วหรือนี่ ถึงกับต้องมางัดโลงศพหาเงินปากผีมาใช้จ่ายกันแล้วหรือนี่ผมรู้สึกรันทดใจ ได้แต่ดูการกระทำของไอ้นบกับพี่เชษทำตัวน่าสมเพชอย่างมากมายเหลือที่จะรับได้ ผมยืนอึดอัดกับภาพที่ได้เห็นรู้สึกเซ็งๆกับสิ่งที่ได้รู้ได้เห็นผมไม่กล้าที่จะห้ามอะไรเพราะสองคนนั้นท่าทางจะเมาๆกันอยู่ด้วย ถ้าเป็นไอ้นบคนเดียวละพอว่าอาจจะพอห้ามปรามมันพอได้แต่มีพี่เชษนักเลงรุ่นพี่ผมเลยไม่กล้าพูดอะไรมาก ปล่อยให้เขาสองคนทำตามเรื่องตามราวของเขาดีกว่า โลงศพแรกเปิดได้ทรัพย์สินของมีค่าจำนวนหนึ่งดูเหมือนว่ามันคงไม่พอกับความอยากได้ของคนทั้งสอง ที่เริ่มจะงัดโลงศพต่อไปผมเห็นแล้วน่าอนาจใจจริงๆไม่รู้ว่ามันทั้งสองคนบ้าบออะไรงัดโลงศพแล้วโลงศพเล่าเพื่อเอาของมีค่าผมเห็นแล้วสังเวชใจสลดหดหู่ สักพักผมเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างมาสะกิดความรู้สึกของผม เมื่อเงาร่างของใครคนหนึ่ง เดินผ่านหน้าผมไปด้วยความรวดเร็ว มันเป็นความรู้สึกเหมือนเงาร่างบางๆคล้ายกับลมเย็นๆพัดผ่านร่างกายไปวูบหนึ่ง ทำเอาผมถึงกับผงะ ด้วยความรู้สึกตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้นสองคนนั้นที่กำลังวุ่นอยู่กับการงัดโลงเพื่อหาของมีค่าในโลงศพนั้น ไม่สนใจว่าจะมีเงาร่างของใครมาผ่าน ด้วยความรวดเร็วและไปหยุดยืนอยู่ที่ด้านหลังของคนทั้งสอง เสียงดังโครมเสียงโลงศพที่สองคนนั้นพยายามลากออกมาเพื่อที่จะงัดฝาโลง ในขณะที่ลากออกมาจากซองเก็บศพนั้นจู่ๆโลงศพก็พลัดร่วงลงมา ตกกระแทกกับพื้นเสียงดังลั่นบริเวณนั้น ผมถึงกับผงะด้วยความตกอกตกใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไอ้สองคนที่กำลังฉุด กำลังลากโลงศพออกมา พอโลงศพพลัดร่วงลงมาสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าพร้อมกับกลิ่นเหม็นของซากศพคนตาย มันเหม็นน้อยเสียเมื่อไหร่ล่ะ เล่นเอาผม ซึ่งยืนดูอยู่ห่างๆถึงกับสะดุ้งด้วยความตกใจโดยที่ข้างๆศพที่หล่นลงมานั้นมีร่างของใครคนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านหลังของคนทั้งสอง ทั้งกลิ่นและภาพมาพร้อมๆกันสร้างความรู้สึกหวั่นๆในใจให้น่าสะพรึงกลัว ก็ไม่ทำให้รู้สึกเช่นนั้นได้อย่างไร ในเมื่อภาพและกลิ่นของมันชวนให้ขนลุกขนพองออกจะตายไป เฮ้ยมันหล่นลงมาได้อย่างไรวะ พี่เชษฐ์กระแทกเสียงแบบไม่พอใจ มองดูซากศพที่ตายมาหลายวันแล้วมันเน่าจนกลิ่นเหม็นได้ที่เลยทีเดียว นอนนิ่งอยู่ตรงหน้าทั้งสองคนหาได้กลัวเกรงคนตายอย่างใดไม่ ผมเริ่มเห็นเงาร่างนั้นเด่นชัดมากขึ้น เมื่อร่างนั้นเดินเข้าไปใกล้คนทั้งสองที่กำลังวุ่นอยู่กับทรัพย์สินและของมีค่าของคนตาย ความรู้สึกที่เห็นในเวลานั้น ผมเริ่มรู้สึกได้ว่าร่างนั้นมันดูจะไม่พอใจ ในการกระทำของคนทั้งสอง เมื่อร่างนั้นค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆคนทั้งสองมือข้างหนึ่งของร่างนั้นยื่นออกมาพร้อมกับแตะลงที่บ่าของพี่เชษฐ์ ที่ดูจะก้มหน้าก้มตาสนใจแต่เรื่องของมีค่า พอมีมือจากร่างนั้นจับต้องลงที่บ่าของพี่เชษฐ์ เฮ้ยไอ้นบ เพื่อนเองมันถ้าจะปอดแหกจริงๆด้วยมาจับบ่าข้าทำไมวะ พี่เชษฐ์คงคิดว่าเป็นผมเองที่ไปจับบ่าของแก ผมไม่ตอบอะไรพี่เชษฐ์เหลียวหลังกลับมามองเห็นผมยืนอยู่ห่างพอควร คงไม่อาจจะไปจับบ่าของแกได้แล้วพี่เชษฐ์จึงเหลียวไปมองหาร่างของใครคนหนึ่ง ที่ยื่นมาแตะที่บ่าของแก ผมรู้สึกแปลกใจ ที่พี่เชษฐ์ทำไมไม่มองเห็นร่างนั้นที่ยืนอยู่ด้านหลังของแกนี่มันเกิดอะไรขึ้นแน่ ผมเริ่มแปลกใจขึ้นทุกขณะ ที่ร่างนั้นยังคงปรากฏร่างอยู่เดิม จ้องมองดูพี่เชษฐ์กับไอ้นบเพื่อนผมแต่กำลังหาค้นของอยู่นั้น ก็เลยไม่สนใจว่าใครมายืนอยู่ใกล้ๆพันแรงลมพัดหอบเอาความเย็นสะท้านมาพร้อมกับแรงลมที่โหมเข้ามาอย่างรุนแรงท้องฟ้ามืดดำสนิทใบไม้แห้งๆบริเวณนั้นปลิวกระจายไปทั่วบริเวณ ลมอะไรของมันวะ พี่เชษฐ์อุทานอย่างไม่พอใจ ร่างเงาที่ผมเห็นเพียงคนเดียวนั้นเริ่มจ้องมองดูการกระทำแล้วก็ขยับเข้ามาประชิด ทันทีที่ผมเห็นมือที่เหี่ยวย่นของร่างนั้น คราวนี้มือนั้นผลักเต็มแรงที่ร่างของพี่เชษฐ์ที่กำลังก้มๆเงยๆค้นหาของมีค่าจากซากศพ เฮ้ยอะไรวะ พี่เชษฐ์อุทานออกมาพร้อมกับร่างเซถลาหน้าทิ่มลงไปยังศพ เป็นช่วงเดียวกับที่สายลมพัดมาด้วยความรุนแรงทันทีที่ร่างของพี่เชษฐ์ล้มคว่ำลงตรงซากศพ ไอ้นบมันเหลียวมามองดูรุ่นพี่ของมันด้วยความเป็นห่วง แสงไฟฉายจากกระบอกที่อยู่ในมือของไอ้นบสาดแสงกระทบร่างของพี่เชษฐ์ที่นอนซบอยู่กับร่างของศพคนตาย ผมเริ่มเห็นใบหน้าศพกับเงาร่างของใครคนหนึ่งที่ดูคล้ายๆกันหรือว่าร่างที่ผมเห็นอยู่นี้เป็น ยังไม่ทันที่ผมจะคิดอ่านประการใดในความรู้สึกที่สงสัยที่เกิดขึ้น เสียงแหบแหบพร่าๆมันเริ่มดังแว่วๆขึ้นมาท่ามกลางความมืดในยามค่ำคืน พวกเอ็งจะมาทำอะไรกันกับร่างของข้า เสียงนั้นผมได้ยินเต็มสองรูหูแล้วก็เริ่มรู้แล้วว่าร่างที่เห็นเมื่อครู่นี้ ที่ผ่านหน้าผมไปนั้นมันเป็นร่างอะไรกันแน่ เสียงที่แหบพร่าแผ่วเบาแฝงด้วยอำนาจไม่น้อย ไม่รู้จะทำอย่างไรในเวลานั้นสิ่งที่รับรู้และได้เห็นเล่นเอาผมตกอกตกใจอยู่ไม่น้อย พี่เชษฐ์หันขวับกลับมายังร่างที่เริ่มปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน เมื่อร่างนั้นปรากฏให้เห็นขึ้น ร่างที่ผมเห็นและได้สัมผัสไป พร้อมกับความน่าสะพรึงกลัวร่างดำทะมึนยืนตระหง่านท่าทางเอาเรื่องพี่เชษฐ์เองก็ดูไม่สนใจว่า ร่างนั้นจะเป็นใคร เมื่อร่างนั้นเดินเข้ามาถึงร่างของพี่เชษฐ์ เพื่อขวางการหาทรัพย์สินของมีค่าจากศพนั้น โอ้ยเอ็งจะเป็นใครวะอยากจะลองดีกับข้าหรือยังไงข้าไม่กลัวหรอก พี่เชษฐ์ออกอาการของคนอารมณ์เสีย กระโจนเข้าหาร่างนั้นที่ยืนอยู่ไม่ห่าง หลังจากที่ยันร่างพี่เชษฐ์ด้วยเท้าข้างหนึ่งอย่างเต็มร่างเต็มแรงถึงกับเซถลาเสียหลักงานนี้เห็นทีต้องออกแรงกันเสียแล้ว ผมยืนดูด้วยความหวาดกลัวไม่มีความรู้สึกที่อยากจะไปต่อสู้หรือช่วยเหลือใครทั้งนั้น มีแต่ความหวาดกลัวเสียมากกว่า พี่เชษฐ์ลุกขึ้นกระโจนเข้าหาร่างนั้นด้วยความโกรธแค้นอย่างรุนแรง พันร่างนั้นหลบเบี่ยงกาย อย่างว่องไวเกินกว่าที่พี่เชษฐ์จะเข้าไปประชิดร่างนั้นได้เมื่อร่างของพี่เชษฐ์เสียหลักเซถลาไม่เป็นท่า ร่างนั้นก็หันมาเล่นงานด้วยเพียงพลิกฝ่ามือเบาๆฟาดเข้าที่ร่างของพี่เชษฐ์ผมเห็นแล้วรู้สึกว่างานนี้พี่เชษฐ์คงไม่มีทางสู้ร่างนั้นได้ ไอ้นบที่เห็นลูกพี่ของมันเพลียงพล้ำอย่างไม่เป็นท่ามันก็กระโจนเข้าช่วย งานนี้ร่างของวิญญาณที่ผมรู้สึกว่าร่างที่เห็นน่ะมันไม่ใช่คน ไม่ใช่คนแน่ๆ หากไอ้นบกับพี่เชษฐ์ไม่เมาเหล้าเมายาเสพซะจนมึนเมาได้ที่ขนาดนี้ก็คงพอจะรู้ว่ามันทั้งสองกำลังเผชิญอยู่กับ ความลึกลับที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ในเวลาอย่างนี้ เมื่อมันสองคนกระโจนเข้าหา มันก็เหมือนกับว่ามันเดินเข้าหาความเจ็บปวดเสียมากกว่าที่จะเดินเข้าไปต่อกรเอากับร่างนั้นได้เมื่อเข้าไปก็ถูกผลักด้วยมือด้วยเท้าจากร่างนั้นจนกระเด็นออกมาไม่เป็นท่าผมเห็นแล้วก็นึกสงสารคนทั้งสองจริงๆที่กำลังเผชิญอยู่กับสิ่งที่น่าหวาดกลัวโดยที่ตัวเขาเองไม่รู้เลยว่ามันคือวิญญาณร้ายที่กำลังปกป้องข้าวของมีค่าของศพเหล่านั้น เมื่อร่างของคนทั้งสอง กระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทางจากการที่เข้าไปทำร้ายร่างนั้นซึ่งต่างกับร่างเงา ยืนตระหง่านดำทะมึนไม่มีท่าทีขยับไปไหนทั้งนั้น จ้องมองดูคนทั้งสองด้วยสีหน้าแววตาที่โกรธแค้นเอ็งต้องเจอข้าแน่นี่โว้ยแน่นักหรือ พิเชษเริ่มฉุนเฉียวออกท่าโมโหออกมาอย่างหนัก พิเชษคว้ากระเป๋าสะพายที่เอามาด้วยนั้นแล้วล้วงเข้าไปในกระเป๋า ควักเอามัจจุราชสีดำทะมึนออกมาจากกระเป๋าเป้ใบหนา ผมถึงกับตกใจเมื่อพิเชษเล็งปากกระบอกปืนใส่ยังร่างนั้น พร้อมกับระเบิดคมกระสุนใส่ไปยังร่างนั้นด้วยความรุนแรงเล่นเอาผมที่ยืนอยู่ไม่ห่างถึงกับเอามืออุดหูด้วยความรู้สึกว่าเสียงคมกระสุนที่มันแล่นออกมาจากลังเพลิงแผดเสียงดังลั่นไปทั่วบริเวณโกดังเก็บศพในเวลานี้ เสียงดังปัง เสียงคมกระสุนดังกึกก้องสามนัดซ้อนซึ่งเสียงนั้นก็ดังพอที่จะปลุกให้พระและเณรในวัดแห่งนี้ตื่นขึ้นมากลางดึกได้ช่วงเวลาที่เผชิญกับความน่าสะพรึงกลัวในเวลานั้นถึงแม้จะช่วงเวลาสั้นๆก็ตามทีแต่มันก็แฝงไปด้วยความน่าสะพรึงกลัวไม่น้อย เมื่อร่างเงาร้ายในยามนี้ยืนนิ่งไม่ไหวติงแม้ว่าจะถูกคมกระสุนแล่นเข้าเจาะยังร่างทุกอย่างดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ร่างนั้นไม่ไหวติง ยังคงยืนนิ่งและจ้องมองดูอย่างไม่สะทกสะท้าน พี่เชษถึงกับอ้าปากค้างด้วยความตกใจเพราะสิ่งที่เห็นตรงหน้านั้นมันไม่ใช่คนอย่างเราๆเสียแล้ว ร่างที่ยืนประจันหน้าในเวลานี้มันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในพริบตาเป็นร่างของซากศพ ซึ่งมองดูอย่างไรอย่างนั้น ก็คล้ายกับร่างของศพที่นอนนิ่งอยู่กับพื้น โปรดติดตามเล่าเรื่องผีความลี้ลับ ชุดที่หกสิบเอ็ดในคลิปต่อไป